บอกว่าช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับมีคนจริงๆไม่รู้สึกตัว นะครับแล้วเราก็ ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างเราหรือไม่ก็โทรหนึ่งหกหกเก้าให้เขาโทรให้ก็ได้หรือว่าถ้าเราอยู่คนเดียวเรามีโทรศัพท์เราโทรหนึ่งหกหกเก้าเลยนะครับ หลังจากนั้น ตำแหน่งในการที่เราจะกดนะครับผม ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้อ่ะสมมติในเคสนี้เป็นผู้ชายครับผม อ่ะน้องเชิญเลยครับ บริเวณราวนมนะครับ อ่ะทีนี้นะครับผมหลังจากนั้นก็คือเราใช้ส้นมือข้างหนึ่งวางลงบริเวณกลางหน้าอกนะครับแล้วก็ใช้สันหลีข้างหนึ่งนะครับ วางทับกันนะครับตำแหน่งในการกดหน้าอกก็คือ ตรงนั้นนะครับ แขนตึงเหยียดตรงตั้งฉากกับลำตัวผู้ป่วยนะครับอ่ะเริ่มกดครับผมหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสองสาม โอเคเมื่อเราได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราท่าทีนี้ เราได้ท่าเราแขนตึงเหยียดตรงตั้งฉากกับลำตัวผู้ป่วยครับผมใช้ส้นมือนะครับกดบริเวณกลางของกระดูกทรวงอกครับกดหน้าอกนะครับอ่าเริ่มครับ หนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหกและเจ็ดแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
มันจะไม่ เลือดก็มาปั๊มออกใหม่ๆนะครับมันจะไม่เกิดการแบบถ้าเราบีบอย่างเดียวมันก็จะปั๊มออกออกออกกลายเป็นว่า
ถ้าเกิด มีเหตุการณ์เราเราใช้ไม่ทัน
เพราะฉะนั้น
หมดสติอยู่แต่ว่า สายไฟเข้าตา แทนที่เราสิไปช่วยช่วยใช้กลายเป็นว่าเราเป็นคนไข้ครับ อันดับแรกต้องมีสติประเมินสถานการณ์ก่อน สายไฟรั่วบ่มีดปักบ่หยังซี้ครับผมให้ระวังครับ อันดับแรกต้องมีสติพอไปฮอด
เอาข้างที่เราถนัดสุดครับ ถ้าเขารู้สึกตัวลืมตาให้หยุด
พูดว่ามาตั้งแต่แรกก็แฮ่งดีครับ เออบ่จำเป็นต้องว่าผมปั๊ม จน ปั๊มท่าจนเครื่องมันมาแฮ่ถ้าเกิดมันอยู่ใกล้ๆนี่เอามาเลยครับ ครับ
เขามีสติเขาต้องปั๊มบ่
ครับแฮ่งแฮ่งคลื่นหัวใจบางตัวที่ที่มันต้องช็อกเนี่ยโอกาสรอดชีวิตก็
Resuscitation หรือว่า
ถ้านอนตะแคงข้างผู้ป่วยเนี่ยหัวใจหยุดเต้นอีกรอบหนึ่งได้นะครับ ฉะนั้นการทำท่านี้มันก็เป็นท่าที่ ปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยนะครับ โดยเนี่ยเมื่อเรา ซี พี อาร์ เสร็จใช่ไหมครับอ่านี้เราก็